ผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้าห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ดีออกไซด์ ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับ ผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณครับ
สองยกแรกเกมก็ว่าเดือดแล้วนะครับยกนี้น่าจะเดือดกว่าสองยกที่ผ่านมาแน่นะครับเบียดเข้าหาเพชรภูผามียาฉีดมาให้ ห้าหมื่น บาทด้วยนะครับในช่วงพักยก มาดูว่ารุ่งเรืองเล็กนั้นยังชกในเกมตั้งรับเหมือนเดิมแต่ว่ามีแข้งขวาแล้วก็หมัดขวานี่คอยบวกโอ้เรียกว่าบวกอันตรายนะครับบวกเจ็บด้วย เพชรภูผาไม่ยอมเริ่มจะเร็วขึ้นโอ้โหเจาะยางอีกแล้วเบียดเข้าไปเจาะยางแล้วก็ต่อยสายตรงๆนี่ทิ่มเข้าไปแม่นเหมือนกันครับ
โอ้โหชกกันมันจริงๆครับคู่นี้อ่ะบวกกันไปบวกกันมาบวกกันไปบวกกันมาใครจะโดนจังๆครับโอ้ยโดนหมัดอ่ะเอาเอามาหล่นเลยครับโอ้ยสะสมจากการโดนหมัดแล้วก็เตะเข้าไปอีกทีครับ โอ้นับเลยครับอ่ะกรรมการนับแล้วฝืนไม่ฝืนยัง
มาเมาแต่หัวใจคุณออสหัวใจดูครับ
ไม่ อุ้ย ไหวไหมไหวไหมครับพี่บอลครับ
โอ้โอ้นี่ครับมาอย่าให้แกฟื้นถ้าแกฟื้นแล้วก็ยังน่ากลัวอยู่ครับโอ้โหเพชรภูผาหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับไม่หลับไม่สลบนี่ไม่มียอมแต่ว่าตอนนี้มาต้องต้องประคองตัวก่อนครับน้ำเงินโอ้โห
เรียกว่าโดนไปเยอะเหลือเกินสะสมนะครับในแข้งขวาดูว่ารุ่งเรืองเล็กก็พยายามจะเช็คบินให้ได้เหมือนกันชุดนี้ปล้ำในจะเริ่มฟื้นแล้วหรือเปล่านะครับเพชรภูผาเอาละครับทีมงานนี่บอกให้บวกหมัดแล้วนะครับเดินเบียดเดินลุยเหมือนเดิมเริ่มจะฟื้นโอ้แต่รุ่งเรืองเล็กนี่ก็ออกแม่นนะครับดักแม่นเหลือเกินนะครับแต่ละหมัดนี่โอ้โหเข้าแรงๆทั้งนั้นครับ
น่าความแม่นยำตอนนี้เห็นชัดแล้วเอาเอาสวนด้วยศอกนะครับแต่ว่าทางด้านเพชรภูผาอาการมวยตายยังลอยอยู่ครับ โอ้โหคู่นี้นี่มาไปพลาดช็อตเมื่อสักครู่ครับโดนหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งอ่าหวังจะเอาคืนบวกบวกเป็นบวกครับไม่ไม่มีอะไรจะเสียวัดดวงแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมาหัวใจแกนี่ เกินพันเปอร์เซ็นต์แล้วครับน้ำเงินเจ้าเพชรภูผามาถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นี่เหมือนแบบเซตระบบหมาเลยครับมาให้เดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียวครับเพชรภูผาโอ้โหดูครับมารุ่งเรืองเล็กตอนนี้มาค่อยๆเลือกค่อยๆเลือกอือหือมาดูเหมือนจะไม่เร่งด้วยครับพี่อาลี
เรียกว่าไม่ประมาทนะครับชกละเอียดด้วยรุ่งเรืองเล็กมีแข้งขวานะครับแล้วก็ดูลูกถีบสกัดเอาไว้ไม่ต้องเข้ามาใกล้นะครับรุ่งเรืองเล็กบอกว่าเข้ามานี่ก็ล็อกเอาไว้ก่อนเลยเพชรภูผานั้นยังมีหมัดมีศอกที่ถือว่ายังอันตรายอยู่นะครับแล้วก็คอยบวกเดินขยับเข้าหาตอนนี้ดูว่าเริ่มฟื้นแล้วครับเบียดเข้าไปโอ้โหโดนตวัดบนสูงๆอีกแล้วนะครับการตกไม่ได้เลยนะครับพลาดนิดเดียวนี่ถึงกับลงเปได้เหมือนกันนะครับมาถึงตอนนี้นี่ถือว่าโอ้จะเป็นงานหนักของเพชรภูผาแล้วนะครับต้องเร่งเกมให้เร็วกว่านี้นะครับ
อุ้ย
นอนครับเอาแจ้งวันเพิ่มเติมจากแอนตาซินแล้วครับ เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทนะครับขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นรวมถึงท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สี่ต้องเดินเบียดเร็วขึ้นกว่าเก่าแล้วนะครับเพชรภูผาขยับเข้าไปมีหมัดซ้ายเอาแล้วครับทิ่มลำตัวทิ่มหน้าเอาโอ้โหแฟนมวยนี่ได้เฮได้ลุ้นกันแน่นะครับแล้วก็ยาฉีดน่าจะเป็นหนึ่งแสนบาทแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ขยับเข้าไปโอ้รุ่งเรืองเล็กนี่ต้องรัดมัดเอาไว้ก่อนเลยครับ
อ่ะมวยหมัดนี่อะไรก็เป็นไปได้นะครับโดนนับไปนะครับยกที่ผ่านมาครับอ่ะเวียงไปเวียงไปครับพยายามจะตั้งไว้ <laughs> ไม่ไม่โต้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับตอนนี้เพชรภูผาขยันเหวียงแล้วครับแม่ถ้าโดนเต็มๆนี่เป็นเรื่องเหมือนกันครับ
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ครับมาตอนนี้ดูครับโอ้อัดฉีดเป็นแสนตอนนี้วัดหัววัดก้อยแล้ววัดหัววัดก้อยแล้วครับมาสามยกที่ผ่านมาไว้ข้างหลังตอนนี้มา โอ้โห
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้โดนลำตัวเข้าไปทำท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันรุ่งเรืองเล็กทำให้เพชรภูผานี้เริ่มได้ใจแล้วครับโอ้ทิ่มลำตัวทิ่มหน้าเข้าไปรุ่งเรืองเล็กต้องล็อกเอาไว้ก่อนล็อกเริ่มจะล็อกไม่อยู่แล้วนะครับมานี่มาเป็นชุดแล้วก็ชุดใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับเพชรภูผาเอาเบียดเข้าไปได้ลุ้นได้เชียร์โอ้ทิ่มซ้ายเข้าไปตรงๆครับ
โอ้ย มาตอนนี้อาการรุ่งเรืองเล็กก็ไม่ดีเหมือนกันครับโอ้ยพยายามจะกอดรัดฟัดเหวี่ยงเพชรภูผาก็มามาหลายชุดเลยครับทั้งหมัดทั้งเข่าอ่าพี่เลี้ยงที่มุมน้ำเงินบอกเดินลุยหมัดโดนไม่โดนอ้าวรวบไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนอยากจะอยู่ใกล้ๆครับ
โอ้โหนี่ครับมาภาษามวยภาษามวยเขาบอกคนป่ามีปืนคนป่ามีปืนติดเข้าไปเพชรภูผามารุ่งเรืองเล็ก รัดไว้รัดไว้มาอย่าเว้นช่องไฟให้โดนกำปั้นได้โอ้ยตอนนี้
เรียกว่าโอ้โหฮึดฮึดมาน่ากลัวเลยนะครับเพชรภูผารุ่งเรืองเล็กนี่โดนเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับทั้งหมัดนี่นะครับมาอีกชุดหนึ่งเริ่มจะหันซ้ายหันขวาโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับเบียดเข้าไปซ้ายขวาโอ้ยกองเชียร์แฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีแล้วครับตอนนี้
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับ ยกนี้เร่งได้น่ากลัวเลยครับอ้าวยังไงครับยังไงครับนัวเนียล็อกไว้เอาอยู่ไม่อยู่โอ้โหสุดๆเลยครับนึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจะมีอะไรแล้วครับ
มาที่หายใจไม่ทั่วท้องก็กองเชียร์ฝ่ายแดงครับกองเชียร์ฝ่ายแดงตอนนี้ชักจะหายใจไม่ทั่วท้องมาก่อนไว้ก่อนก่อนไว้ก่อนเหน็บเข้าไปเหน็บเข้าไป โอ้โหโอ้โหแม่กรรมการสายันแกแยกออกมาก่อนครับท้ายยกสี่ท้ายยกสี่มาเพชรภูผาโอ้โหรุ่งเรืองเล็กโอ้โห
ลำตัวก่อนเลยนะครับ ว่าวันนี้นี่ถ้าพลิกเกมได้นี่ยอดอาชีพนี่ทะลุแน่เอาทั้งหมัดทั้งศอกงัดมาหมดแล้วนะครับรุ่งเรืองเล็กก็ต้องคล้องเอาไว้ก่อนแล้วก็แทงโอ้โหตั้งกำแพงหน้าจะตั้งอยู่หรือเปล่าเพราะมาตลอดนะครับ ลำตัวก็มาใบหน้าก็มายุบย่นนิดเดียวนี่เป็นเรื่องเลยนะครับฮึดแล้วครับไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมาจากไหนแล้วครับเพชรภูผาตอนนี้
โอ้เพชรภูผาแล้วก็นำสุขนี่แกทานอะไรเป็นอาหารครับนี่โดนนับไปนะครับโดนนับยกสามอ่ะเตะอยู่ไม่อยู่ไม่อยากจะอยู่ใกล้โอ้แต่ว่าเพชรภูผาแกเนี่ยครับแกชกแกออกหมัดเยอะมากครับอ่ะเป็นล้มไหมอ่ะแข้งขวาไปอ่ะนัวเนียนัวเนียกันวงในครับโอ้โหคู่นี้อ่ะจบลงแบบไหนครับ
โอ้โหนี่ครับว่าจะไม่ได้ใจจากท่านผู้ชมได้ยังไงครับทั้งคู่มารุ่งเรืองเล็กแม่คุมคุมอยู่ไหมโอ้โหมาดีที่หมัดเมื่อกี้ไม่โดนครับพี่อาลี
โอ้โหถ้าโดนนี่เป็นเรื่องเลยนะครับแล้วตอนนี้วงในแล้วครับไม่ใช่หมัดอย่างเดียววงในนี่เวลาล็อกได้ก็เริ่มจะเด้งตีได้สวยๆนะครับเพชรภูผาขยับเข้าไปเอาเครื่องเริ่มติดจะเร่งผ่านไม่ผ่านมีหมัดนำไปก่อนวงในโอ้โหแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กนี่ได้นับไว้ก่อนนะครับก็พยายามจะคุมเกมนะครับล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่ประมาทครับ
แม่ใครดูยกสามนี่ก็คิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ยังไม่จบครับอ้าวพยายามจะล็อกรวบไว้ตีตีไม่ได้กรรมการแยกกรรมการก็เหงื่อแตกเหมือนกันครับใช้แรงเยอะเลยครับแยกคู่นี้
ติดเข้าไปโอ้โหดูครับมายังมีโต้โต้ครับแดงยังมีโต้แต่ว่าตอนนี้เหน็บเข้าไปเพชรภูผา อืมอ้าวกรรมการสายันแกะออกมาก่อนครับมันติดเชือก
เอาละครับมาสู้กันใหม่กลางเวทีนะครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีให้กับเพชรภูผานี่ได้ลุ้นได้เชียร์ยอดอัดฉีดนี่ทะลุหลักแสนนะครับเอาเบียดเข้าไปโอ้โหมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกแล้วครับดูว่ารุ่งเรืองเล็กนั้นจะคุมเกมมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้บอกว่าพอแล้วพอแล้วแต่เพชรภูผาบอกผมไม่พอเบียดเข้าไปปล้ำในยังตีไม่ถนัดกรรมการก็ต้องแยกก่อนครับ
โอ้โหสุดมันเลยครับรุ่งเรืองเล็กหันไปมองนาฬิกาหลายจังหวะแล้วนะครับคงคิดในใจครับที่รังสิตนี่นาฬิกายี่ห้ออะไรครับทำไมมันเดินช้าจังครับอ่าอีกสามสิบวินะครับรุ่งเรืองเล็กกับเพชรภูผาครับโอ้ร้อยสิบแปดปอนด์แต่ว่าใส่กันฝุ่นตลบเลยครับคู่นี้
โอ้โหอ่ะนี่ครับ ว่าช่วงท้ายท้ายเกมทำท่าจะเหนื่อยไปนิดนึงครับเจ้าเพชรภูผาโอ้แต่ว่าแกเดินเร่งอือหือแทบจะไม่เว้นระยะเลยครับเป็นเงาตามตัวฝ่ายแดงมาตลอดครับแต่ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วินาทีแล้วครับ โอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมแพ้ชนะไม่โอ้โหแตกด้วยครับอือหือครบยกสุดท้ายครับนี่ครับเสียงปรบมือภายในเวทีนี่ ดังขนาดเลยครับ เดี๋ยวดูครับการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ โอ้โหวันนี้นี่ชื่นชมทั้งคู่เลยครับ พี่โอร้อยเอ็ดนะครับ ขึ้นไปรับทางด้านมุมแดงครับเจ้าลุงเรืองเล็ก กรรมการสายันครับ เดินไปรับใบให้คะแนนแล้วก็มุมแดงครับโอ้โหลุงเรืองเล็กสอก้องเกียรติวันนี้นี่